แผ่นดินถิ่นนี้ชื่อว่าลำพูน แดนดินแห่งพุทธคุณ มีความอบอุ่นทั่วไป หากใครมาเยือนมีความสุขกว่าที่ใดๆกี่คราต้องคืนมาใหม่ สุขใจที่เมืองลำพูน
บนแผ่นดินถิ่นฐานย่านเมืองลำพูนยังคงมีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ภายใต้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่สถิตติดอยู่อย่างนคราแห่งนี้นั่นคือโคขาวลำพูน สัตว์สี่เท้าที่มีเรื่องราวคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์เคียงคู่อยู่ด้วยว่าหากโคขาวลำพูนตัวใดที่มีลักษณะเป็นมงคล จะได้รับเลือกเป็นพระโค ตามตำนานได้เล่าขานเอาไว้ว่าพระโคหมายถึงเทวดาผู้ทำหน้าที่เป็นพาหนะของพระอิศวรเปรียบได้กับการใช้แรงงานและความเข้มแข็ง และหมายถึงสัตว์เลี้ยงที่พระกฤษณะและพระพลเทพดูแลซึ่งเปรียบได้กับความอุดมสมบูรณ์ โคขาวลำพูนที่มีลักษณะโดดเด่นเป็นสง่าตรงตามตำราโบราณจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นพระโคในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ
พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพิธีที่มีตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีในสมัยนั้นพระมหากษัตริย์ทรงเสด็จไปเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีมีแต่เพียงพิธีทางศาสนาพราหมณ์เท่านั้นจนกระทั่งถึงรัชสมัยของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้นดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญจึงเป็นพระราชพิธีที่สมบูรณ์พร้อมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปีซึ่งเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทยดังปรากฏเป็นหลักฐานอยู่ในหนังสือพระราชพิธี 12 เดือนพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวความตอนหนึ่งระบุว่าการแรกนาที่ต้องเป็นธุระของผู้ซึ่งเป็นใหญ่ในแผ่นดินเป็นธรรมเนียมโบราณเช่นในเมืองจีน 4,000 ปีล่วงแล้วพระเจ้าแผ่นดินก็ลงทรงไถนาเองเป็นคราวแรกพระมเหสีเลี้ยงตัวไหมส่วนจดหมายเรื่องราวอันใดในประเทศสยามนี้ที่มีปรากฏอยู่ในการแรกนานี้ก็มีอยู่เสมอเป็นนิจไม่มีเวลาเว้นว่างด้วยการซึ่งผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินลงมือทำเองเช่นนี้ก็เพื่อจำให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎรชักนำให้มีใจหมั่นในการที่จะทำนา เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่จะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตทั่วหน้าเป็นต้นเหตุของความตั้งมั่นและความเจริญไพบูลย์แห่งพระนครทั้งปวง แต่การซึ่งมีพิธีเจือปนต่างๆไม่เป็นแต่ลงมือไถนาเป็นตัวอย่างเหมือนอย่างชาวนาทั้งปวงลงมือไถนาของตัวตามปกติ ก็ด้วยความหวาดหวั่นต่ออันตรายคือน้ำฝนน้ำท่ามากไปน้อยไป ด้วยเพลี้ยและสัตว์ต่างๆจะบังเกิดเป็นเหตุอันตรายไม่ให้ได้ประโยชน์เต็มภาคภูมิและมีความปรารถนาที่จะได้ประโยชน์เต็มภาคภูมิเป็นกำลังจึงได้ต้องแส่หาทางที่จะแก้ไขและทางที่จะอุดหนุนและที่จะเสี่ยงทายให้ได้รู้ล่วงหน้าจะได้เป็นที่มั่นอกมั่นใจ ก็การที่จะแก้ไขเยียวยาน้ำฝนน้ำท่าซึ่งเป็นของเป็นไปโดยฤดูปกติเป็นกันเองโดยอุบายลงแรงลงทุนอย่างไรไม่ได้จึงต้องอาศัยคำอธิษฐานเอาความสัตย์เป็นที่ตั้งบ้างทำการซึ่งไม่มีโทษนับว่าเป็นการสวัสดิมงคลตามซึ่งมาในพระพุทธศาสนาบ้างบูชาเซ่นสรวงตามที่มาทางไสยศาสตร์บ้างให้เป็นการช่วยแรงและเป็นที่มั่นใจตามความปรารถนาของมนุษย์ซึ่งคิดไม่มีที่สุด พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นเพื่อก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่การเกษตรของประเทศไทยโดยมีพระโคเพื่อใช้ในการประกอบพระราชพิธีตามหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมและจะต้องเป็นโคที่มีลักษณะดีรูปร่างสมบูรณ์โคทั้งคู่จะต้องมีสีเดียวกันผิวสวยขนเป็นมันถ้ามองดูด้านข้างของลำตัวจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งมีลักษณะโดดเด่นตรงกับโคขาวลำพูนโคพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดลำพูนนั่นเอง
พันธุ์โคที่คัดเลือกนะครับ เป็นพระโคที่ใช้ในประกอบพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในแต่ละปีเนี่ย เดิมทีเนี่ยก็มีอยู่หลายพันธุ์เหมือนกันนะครับก็มีพันธุ์เป็นพันธุ์พื้นเมือง ของประเทศไทยนะครับแต่ใน ระยะหลังเนี่ยนะครับจะเป็นโคไทยใหญ่ในภาคเหนือของประเทศไทยนะครับก็จะเป็นโคชื่อว่าโคพันธุ์ขาวลำพูนเพราะเวลารูปร่างเขาเนี่ยเวลามาแต่งนะครับชุดพระโคแล้วส่งเครื่องแล้วเนี่ยก็จะสง่างามมากนะครับสมพระเกียรตินะครับซึ่งในระยะหลังมาเนี่ย10 กว่าปีมาได้แล้วครับก็โคพันธุ์ขาวลำพูนเนี่ยจะได้เป็นโคที่ได้รับการคัดเลือกมาเป็นพระโคในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญมาโดยตลอด
โคนั้นจะต้องมีลักษณะนะครับลักษณะที่เป็นมงคล นะครับก็คือว่าลักษณะที่เป็นมงคลนะครับ จุดแรกที่สำคัญที่สุดก็คือดูที่ขวัญนะครับขวัญจุดแรกก็คือขวัญหน้าเดิมลักษณะขวัญนะจะวนขวาไปซ้ายนะครับจุดที่สองนะครับลักษณะขวัญก็คือขวัญทัดดอกไม้คืออยู่ที่โคนหู นะครับขวัญที่3นะก็ขวัญทัดดอกไม้เหมือนกันแต่อยู่ทางด้านขวามือนะครับขวัญที่4นะครับก็จะมีขวัญที่สะพายทับ นะครับ ขวัญที่5นะครับก็จะอยู่ที่กลางหลังนะครับหน้าของโคขาวลำพูนนะฮะก็จะมีขนตาสีขาวนะครับหูก็จะขาวนะเขานะจะมีส่วนที่ขาวนะครับต่อไปก็คือจมูกนะจะมีสีขาวมากนะครับนั่นคือลักษณะของโคขาวลำพูนที่มีลักษณะที่จะ นำมาเข้าในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับ
โคขาวลำพูนนี้นะครับมาระยะหนึ่งนะครับก็หายไปจากจังหวัดลำพูนและเชียงใหม่อย่างมากแต่นี้ก็มีกลุ่มของเกษตรกรนะครับที่ให้ความสนใจเห็นความสำคัญของโคขาวลำพูนซึ่งเราคิดว่า เขาเป็นมรดกของจังหวัดลำพูนเรานะครับ
สำหรับชาวลำพูนนะครับก็ระลึกนะครับระลึกว่านี่คือชื่อของจังหวัดลำพูนแล้วยิ่งโคของเรามีประโยชน์แล้วเป็นชื่อของจังหวัดลำพูนก็อยากฝากพี่น้องชาวลำพูนของเราว่า อย่าเพิ่งไปลืม สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของพวกเราคือโคขาวลำพูนถ้าพวกเราไม่ลุกขึ้นมา อนุรักษ์หรือรักษาไว้แล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตผมว่าโคขาวลำพูนก็จะสูญพันธุ์เหลือแต่ชื่อไว้ให้ลูกหลานได้ยิน
นอกจากประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ในตำนานเมืองอันเรืองนามภูมิสถานแห่งนี้ยังคลาคล่ำไปด้วยวิถีของผลผลิตทางการเกษตรที่เรียกขานกันว่าลำไย พืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้หลักให้กับประชาชนคนลำพูน โด่งดังจนเป็นที่เลื่องลือระบือไกลว่าลำไยของที่นี่คุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ดังปรากฏอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดว่าพระธาตุเด่นพระรอดขลังลำไยดังกระเทียมดีประเพณีงามจามเทวีศรีหริภุญชัย
ลำไยมีชื่อเรียกพื้นบ้านว่าบาลำไยพืชเศรษฐกิจที่นิยมปลูกมากทางตอนใต้ของประเทศจีนนับพันปีล่วงมาแล้วชาวจีนปลูกลำไยเพื่อเป็นยาบำรุงแพร่หลายเข้าไปในประเทศอินเดียลังกาพม่าและประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเข้ามาประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2439 โดยมีชาวจีนผู้หนึ่งนำลำไย5ต้นถวายแด่พระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อเสด็จกลับล้านนาเจ้าดารารัศมีได้แบ่งลำไยเอาไว้ปลูกที่กรุงเทพ2ต้นส่วนอีก3ต้นได้มอบให้เจ้าน้อยตันณเชียงใหม่จากนั้นก็ขยายพันธุ์สู่ภูมิภาคต่างๆแห่งล้านนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดลำพูนมีสภาพภูมิประเทศที่ดีในลุ่มแม่น้ำใหญ่หลายสาย ดังปรากฏเป็นเรื่องเล่าขานกันว่า เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2511 เก็บผลผลิตลำไยต่อต้นได้ 40-50 เข่ง จนเกิดเป็นลำไยต้นหมื่นที่บ้านหนองช้างคืน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จนปัจจุบันนี้มีลำไยมากมายหลายพันธุ์ ซึ่งพันธุ์ที่นิยมปลูกมากในจังหวัดลำพูนคือลำไยพันธุ์อีดอ เพราะให้ผลผลิตเร็ว มีลักษณะผลค่อนข้างกลมแป้น ผิวเปลือกสีน้ำตาล เนื้อในหนา สีขาวขุ่น รสชาติหอมหวานยิ่งนัก เป็นพันธุ์ที่นิยมของตลาด ถือว่าเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ที่มีความต้องการสูงตลอดปี ส่งออกไปขายต่างประเทศ ทั้งลำไยสดและลำไยแห้ง
จากการที่เราปลูกลำไยเป็นพืชวัฒนธรรม คือปลูกหลังบ้านปลูกทุกบ้านนะคะต้องเล่าถึงตรงนี้ด้วยว่าทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีลำไยใช่ไหมคะเหมือนกับเป็นต้นไม้ประจำบ้านทุกคนจะต้องมียิ่งที่หนองช้างคืนเนี่ย ปลูกต้นเดียวเนี่ยขนาดต้นเดียวขายได้ 10,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าตรงนี้มันก็ได้รับความสนใจปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนลำพูนให้หันมาปลูกลำไยเพิ่มมากขึ้น
นี่คือ ต้นลำไยต้นหมื่น นี่คือแกนมัน แล้วก็นี่คือ กิ่งที่ยังไม่ยอมตาย ยัง มีชีวิตอยู่ เมื่อก่อนต้องใช้2 คนโอบ ใหญ่มากค่ะ แล้ว กิ่งก้านสาขาแผ่ไปกว้างมาก ต้นของเขา เขายังขลังอยู่ เขายังไม่ตายจากลำไยลำพูน
พันธุ์ที่นิยมปลูกในลำพูนอย่างกว้างขวางนะคะ ก็ประมาณ 90% เนี่ยก็เป็นเรียกว่าอีดอนะคะ เพราะว่าเป็นที่นิยมของตลาดแล้วก็ดูแลง่าย อีดอเนี่ยเป็นพันธุ์ลำไยที่พัฒนาพันธุ์มาจากลำไยพวกเบี้ยวเขียวพวก สีชมพู ตลาดของลำไยนะคะ 80% ของลำไยที่ผลิตในโซนภาคเหนือส่งไปขายที่ประเทศจีน คนจีนเชื่อว่าผู้ที่ได้กินลำไยเนี่ยจะเป็นตัวที่ไปเพิ่มพลังให้เขาเนี่ยมีธาตุไฟเพิ่มมากขึ้น เพราะนั้นใครที่รับประทานลำไยที่ลำพูนเนี่ยคุณดีใจได้เลยว่าได้รับประทานลำไยที่อร่อยที่สุดในโลก ดีที่สุดในโลกค่ะ
ผมว่าลำพูนนี่สุดยอดที่สุดเลย เพราะว่าเนื้อแห้งกรอบหวานไม่มีน้ำ รสชาติดีเป็นหนึ่งเลย
ตัวอายคนนี้เป็นบ่าวละปูน เมืองเก่าเมืองบุญ เมืองหลิปุนใจ เมืองน้ำใจ เมืองลำไย สายน้ำกวงโอบไหล ไปจูสายน้ำปิง
หลังจากที่ผมได้นำพาคุณผู้ชมไปสืบค้นปูมประวัติอัตลักษณ์ต่างๆของเมืองลำพูนผ่านสมบัติพระสถานของบ้านเมืองซึ่งเรืองรองคลองคู่อยู่ทั่วแผ่นดินแถบถิ่นนี้มาช้านาน